นี่ก็เป็นแก๊งหัวหน้าทัวร์แก๊ง local guide ญี่ปุ่นของเรา
ไม่ได้กินข้าวเลยนี่กินผักนะเนี่ย
ชีวิต ลำบากลำบากเลยเนี่ย
ลำบากเลยค่ะ นี่กิน
ไม่ได้ลำบากเรื่องการกินแล้วลำบากที่นั่ง <laughs> มันแน่นเกินไป เขาให้นั่งสองนั่งไปได้ห้าคนนะครับ รวมผมด้วยเป็นหก เออ
มาพี่เล็กเอาตะเกียบมา
มามา ได้ได้เดี๋ยวจอยกันเดี๋ยวจอยกัน
พี่เล็กมาช่วยหนูหน่อยมันกินไม่
มันกินไม่ทันมันกินไม่หมดอยู่แล้วมาเร็ว
เออรู้รู้ทานก่อนเลยรู้น้องทานก่อนครับ
เดี๋ยวหนูโดนเขาปรับพวกหนูสามคนคนละสามพันนี่หนูไม่มีตังค์จ่ายนะ
อ๋อให้พี่มาช่วยตรงนี้ใช่ไหมโอ้โหนิสัยดีมาก
ใช่
ๆเร็ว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 ไปเอาตะเกียบมาไปเอาตะเกียบมาเดี๋ยวคีบให้เร็ว
จ้าจ้าจ้า อะไรเนี่ย นี่ตักมาดิโทษทีที่บ้านเนี่ยแม่ไม่เคย แม่ไม่เคยให้อิ่มเลยใช่ไหม
อันนี้เขาให้ไก่กิน
ไม่อยู่บ้านแม่ให้กินแต่ผัก
ฮะ โอ้โห
เพราะว่าแม่ไม่เคยให้กิน
แม่เขามอง แม่
แม่ไม่เคยให้กิน กุ้งหอยปูปลาแม่ก็ไม่ให้
แม่เขาเขามองว่าเราเป็นสัตว์สี่เท้าไง เป็นวัวเป็นควาย
แม่ให้กินเวจเจตมาตั้งแต่เด็ก
อาจารย์